อรุณสวัสดิ์ค่ะพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาอ่านพระธรรม ยอห์นบทที่2นะคะ งานแต่งงานที่หมู่บ้านคานา ในวันที่3มีงานแต่งงานที่หมู่บ้านคานา ในแคว้นกาลิลี แม่ของพระเยซูก็อยู่ที่นั่นด้วย พระเยซูและศิษย์ของพระองค์ก็ได้รับเชิญมาในงานนี้เหมือนกัน เมื่อเหล้าองุ่นหมด แม่ของพระเยซู บอกพระองค์ว่า เหล้าองุ่นหมดแล้ว พระเยซูพูดว่า แม่ครับมาบอกลูกทำไมตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของลูก แล้วแม่ของพระเยซูก็ไปบอกกับพวกคนใช้ ว่า เขาสั่งอะไร ก็ให้ทำตามนั้น มีโอ่งใส่น้ำตั้งอยู่ที่นั่น6ใบ เพื่อใช้ในพิธีชำระล้าง โอ่งแต่ละใบใส่น้ำได้ประมาณ 80 ถึง 120 ลิตร พระเยซูได้สั่งพวกคนใช้ว่าไปตักน้ำใส่โอ่ง พวกนั้นให้เต็มพวกเขาก็ตักน้ำใส่จนเต็มถึงปากโอ่ง แล้วพระองค์สั่งอีกว่า ตักน้ำนี้ไปให้ ผู้ดูแลงาน เสียสิ พวกคนใช้ก็ตักน้ำไปให้ ผู้ดูแลงานเลี้ยง เมื่อผู้ดูแลงานเลี้ยงได้ชิมน้ำ ที่กลายเป็น เหล้าองุ่นแล้วโดยที่เขาไม่รู้ว่า เหล้าองุ่นนั้นมาจากไหน มีแต่พวกคนใช้ที่ตักน้ำนั้น มาเท่านั้นที่รู้ ผู้ดูแลงานเลี้ยงก็เรียกเจ้าบ่าว มาบอกว่า ใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่น ดีๆออกมาให้แขกดื่มก่อน พอดื่มจนเมา ได้ที่แล้วถึงจะเอาเหล้าองุ่นถูกๆมาวางแต่คุณกลับเก็บเหล้า องุ่นที่ดีที่สุด ไว้จนถึงตอนนี้ นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเยซู ได้ทำ ตอนที่พระองค์อยู่ในหมู่บ้านคานา ในแคว้นกาลิลี พวกศิษย์ต่างๆ ก็พากัน ไว้วางใจพระองค์เพราะได้เห็น ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ หลังจากนั้นพระเยซู ไปเมือง คาเปนาอุม พร้อมกับแม่ น้องๆและพวกศิษย์ของพระองค์ แต่ก็พักอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่วัน เมื่อใกล้จะถึงเทศกาลวันปลดปล่อยพระเยซูเดินทางขึ้นไปเมืองเยรูซาเล็ม ในบริเวณวิหารนั้นพระองค์เห็นคน ขายวัวแกะและนกพิราบ สำหรับใช้เป็นเครื่องบูชาและยังเห็นพวกรับแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะของพวกเขาด้วย พระเยซู เอาเชือกมาทำเป็นแส้แล้วหวด ไล่คน พวกนั้น รวมทั้งแกะและวัวออกไปจากบริเวณ วิหาร พระองค์ยังเท เหรียญและคว่ำโต๊ะของพวกรับแลกเงินด้วย พระองค์บอกพวกคนขายนกพิราบว่า ขนของไป ให้หมดอย่ามา ทำให้บ้านของพระบิดา เรากลายเป็นตลาด พวกศิษย์ นึกขึ้นมาได้ถึงข้อความที่เขียนไว้ ในพระคัมภีร์ว่าการที่ เรา ทุ่มเทใจให้กับบ้านของพระเจ้าจะเป็นเหตุทำให้เรา ถูกทำลาย พวกยิวทักท้วงกับพระเยซูว่าแกมีสิทธิ์อะไร ไปทำอย่างนั้น ทำเรื่องอัศจรรย์พิสูจน์ตัวเองสิ พระเยซูตอบว่า ทำลายวิหารนี้ ลง มาสิแล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ภายใน3 วัน พวกยิว พูดว่า วิหารนี้ฝ่าจะสร้างเสร็จต้องใช้เวลาถึง46 ปีแล้วแกคิดว่าแกจะสร้างขึ้นใหม่ ได้ภายใน3 วันหรือ แต่วิหารที่พระองค์ กำลังพูดถึงนั้นหมายถึงร่างกายของพระองค์เอง เมื่อพระเยซู ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้ว ศิษย์ของพระองค์ถึง นึกขึ้นได้ว่าพระองค์เคยพูดอย่างนี้ พวกเขา ก็เลยเชื่อพระคัมภีร์และเชื่อคำพูดของพระองค์ ช่วงที่พระเยซูอยู่ในเมืองเยรูซาเล็ม เป็นช่วงฉลองเทศกาลวันปลดปล่อย พระองค์ได้ทำเรื่อง อัศจรรย์มากมาย ทำให้มีคน จำนวนมากมา ไว้วางใจพระองค์ แต่พระเยซูก็ไม่ได้ ไว้ใจพวกเขาเพราะ พระองค์รู้จักมนุษย์ทุกคนดี ไม่จำเป็นต้อง ให้ใคร มาบอกพระองค์ว่ามนุษย์เป็นอย่างไร เพราะพระองค์รู้จักความคิดของมนุษย์ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาขอบพระคุณ สำหรับพระบิดาที่ส่ง พระเยซูคริสต์ลงมาพระองค์เจ้าขา พระเยซูคริสต์ได้สำแดงสิ่งมหัศจรรย์ หลายอย่างพระองค์เจ้าขา ในโลกใบนี้พระองค์เจ้าขา งานแรกที่พระองค์ทรงทำคือนำ น้ำให้เป็นเหล้าองุ่นพระองค์เจ้าขา ลูกขอบพระคุณสำหรับการอัศจรรย์ ที่พระองค์ทรงทำพระองค์เจ้าขา ลูกรู้ดีว่าพระองค์มี สิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะที่พระองค์ได้ทำในโลกนี้พระองค์เจ้าขาลูกขอบพระคุณ ที่ลูกจะเห็นพระองค์เจ้าขาอีกมากมายพระองค์เจ้าขา ที่พระองค์จะทำ คือ ชุบคน ตายแล้วให้ฟื้น ทำคนไข้ ให้หายนำคนไข้ให้หายพระองค์เจ้าขาพระองค์นำคน ง่อยคนพิการให้หายพระองค์เจ้าขาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทำนั้น เอาอยู่ในหนังสือพระคัมภีร์พระองค์เจ้าขาแต่ไม่เท่านั้นพระองค์เจ้าขาพระองค์จะทำงานผ่านพวกเราแต่ละคนด้วยพระองค์เจ้าขาพระองค์จะรักษาดูแลพวกเราพระองค์เจ้าขาพระองค์จะ ช่วยชีวิตพวกเราแต่ละคนพระองค์จะไปกับเรา ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนพระองค์จะทรงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำหน้าเราพระองค์เจ้าขาขอให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์พระองค์จะทรงนำหน้าเรา ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ ที่พระองค์ ที่พระเยซูคริสต์ส่งมาอยู่กับพวกเราแต่ละคนนี้เราขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะขอให้เรานั้น เกรงกลัว ต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อสิ่งบาปสิ่งใดก็ตามที่เราไม่ควรทำสิ่งใดที่เราทำมันไม่ถูกต้องก็ขอให้เราเลิกทำพระองค์เจ้าค่ะขอให้เราเข้ามาสารภาพบาปกับพระองค์พระองค์สัญญาว่าจะยกโทษบาปให้คนที่เข้ามาหาพระองค์ลูกขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ปกป้องคุ้มครองดูแลเราขอให้เราเติบโตไปจนถึงวันสุดท้ายที่พระองค์จะมารับเรากลับพระองค์เจ้าค่ะลูกขอบพระคุณลูกสรรเสริญพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน